เสร็จแล้วจ้า นี่ ง่ายๆ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ มาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ เก็บสตรอเบอรี่ไปทำขนมนะคะ นี่ สตรอเบอรี่ปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็กินอิ่ม <laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็กินอิ่มนะคะ แล้วก็ได้แช่ไว้ เนี่ยเริ่มอิ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้ว เดี๋ยวก็จะเก็บแช่แล้วนะ เราจะได้กินเชอร์รี่แล้ว อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็กินเชอร์รี่แล้วเพื่อนๆ วันนี้ยายเก็บไม่หมดหรอก เก็บแค่พอไปทำขนม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บให้หมด เน่า ฝนไม่ตก แต่รดน้ำ ไม่รดน้ำก็สงสาร ตรงนี้มันเล็กๆ เดี๋ยวจะไปเก็บตรงนู้นลูกใหญ่ ปลูกใหม่มันก็ลูกใหญ่นะ ถ่ายคลิปด้วยมันเก็บลำบากเพื่อนๆ มันยายต้องถือกล้องไง สตรอเบอรี่ลูกใหญ่เนี่ยเพื่อนๆ ไม่รู้มันเป็นสตรอเบอรี่ที่เขายกร่องแน่เลย ส่วนมากยายไม่ค่อยได้กินหรอก ลูกใหญ่มากเลย แต่ว่ามันชอบเน่า มันช้ำ ถึงยายรองฟางไว้มันยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูกเนี่ย แต่ลูกใหญ่มากเลย น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ที่เขายกร่องอ่ะเพื่อนๆ ยายว่าจะไม่ปลูกแล้ว ลูกใหญ่มาก แต่ว่ามันไม่ค่อยได้กิน แล้วก็ไม่ค่อยอร่อยด้วยนะ มันเนื้อแข็งๆอ่ะเพื่อนๆ แต่สำหรับถ้าเอาไปตำไปอะไรได้อยู่ เนี่ย แบบเนี้ย เนื้อมันจะแข็งๆ แต่ลูกใหญ่ ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ผล <laughs> ไม่ได้มอง มองแต่กล้องไม่ได้มองมือ ไม่ได้มองมือ ยายขอเก็บก็ได้มันนะ นี่ได้แล้ว ไปทำขนมยายไม่เก็บหมดนะคะ เพราะว่า คือจะเก็บทุกวันเก็บกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เนาะถ้ามันสุกเยอะเต็มที่เราก็เก็บแล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้แต่อันนี้เราเก็บแค่พอกินไปเรื่อยๆเนาะมันยังไม่สุกเยอะเต็มที่ ก็เยอะอยู่แค่นี้ก็พอกินแล้วแหละ ทำวุ้นไว้ก่อน แล้วค่อยไปทำสตรอเบอรี่อันนี้ยายใส่กะทิด้วยนะคะปกติเขาใส่แต่วุ้นกับน้ำตาลกับน้ำแต่พอดีกะทิมันเหลืออยู่ ยายมาทำอะไรไม่รู้จำไม่ได้กะทินี่ก็เลยเอามาใส่หน่อย คนให้มันละลาย ให้มันเดือดแล้วก็เอา ให้มันเย็นแล้วค่อย เอาไปเทใส่แล้วค่อยยายจะไป ล้างสตรอเบอรี่นะคะให้มันไอ้นั่นก่อน ให้มันเย็นเดือดแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็เอาไว้ให้มันเย็นทีนี้เราก็มาล้างสตรอเบอรี่กันนะคะ นี่นะคะเราอยากจะใส่ทั้งลูกเลยเด้อสตรอเบอรี่นะ เพราะว่า มีเยอะ ขี้เกียจผ่า กินให้สะใจเลย กินแบบว่าไม่ต้องประหยัด เอา เดี๋ยว ยายไม่ค่อยชอบเลยตัวนี้ มันขอบมัน หยักหยักมันสวยแต่ว่า เวลา เทวุ้นไปมันจะหลุดออกด้านข้างอะนะ เอาอันนี้มาวงมันก็ไม่อยู่ เพราะว่า มันหยัก เห็นหรือเปล่า โอ้ยวุ้นจะเย็นนะยายอยู่ทำวุ้นอยู่นี่ไม่เคยได้แข็งสักทีเลย อันนี้ยายเอาวุ้นมาจากเมืองไทยเรานะเนี่ย โอ้วุ้นจะได้แล้วสตรอเบอรี่ยัง <laughs> วางทั้งลูกเลยทีนี้ วุ้นจะได้แล้วสตรอเบอรี่ยังไม่ได้เลย วางทั้งลูกเลย กินให้สะใจเลย ซื้อเขาผ่าครึ่งวะ เอาแบบง่ายๆเลย ยายก็ไม่รู้ว่าใส่น้ำเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าวุ้นเขาให้ใส่ ทั้งซองนะยายก็เลยกะกะเอาโอ้ลูกเอาไว้ตรงกลางนี่เลย ลูกใหญ่ๆกินให้สะใจเลยจ้าสตรอเบอรี่ ทำก่อนเด้อเดี๋ยววุ้นแห้ง เสร็จ วุ้นข้นพอดีเลย แช่น้ำไว้ นี่เสร็จแล้ว ปกติใช้วุ้นที่นี่มันไม่ยอมแข็ง ใส่แช่แข็งไว้แช่เย็นไว้ก็ไม่แข็ง อันนี้นี่ยังไม่ได้แช่เย็นเลยแข็งแล้ว มา แม่ วุ้นบ้านเรา แข็งไวมากเลย แป๊บเดียวเองนะเนี่ย ยายจะ จริงๆมันแค่ไม่ถึง30 นาทีด้วยซ้ำไป ไม่ถึง30 นาทีนะ เพราะว่ายาย รีบตัดออกเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่หมื่นเขาจะกินเนาะกินเป็นอาหารเช้า ยายก็เลยเอามาตัดไว้ให้เลย ก็จะใส่ตู้เย็นไว้คืน นี่วุ้นบ้านเรา วุ้นบ้านเขายายนะโอ้ย ทำไม่เคยได้สักที มันไม่แข็ง เอาไปให้พี่หมื่นชิมซะเลย นี่ สวยไหม ง่ายๆ ช่วงนี้เขาจะทำแต่วุ้นแบบนี้แหละเพื่อนๆ โอ้ ไปซื้อเขาก็เป็นร้อยนะเนี่ย ชิ้นเนี่ย ช่วงนี้เขาจะกินวุ้นแบบ เขาจะกินขนมแบบนี้กัน เพราะว่าช่วงผลไม้ เสร็จแล้วจ้า